สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบราวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละครใหม่นะครับซูก้านะครับขออภัยที่รีวิวช้านะครับเนื่องจากไม่ว่างมาเลยเนาะ สองสาม วันนี้แล้วก็ถามว่าทำไมถึงเป็นซูก้าก่อนนะครับเพราะว่าไอดีหลักผมครับเปิดได้ซูก้านะฮะใครดูคลิปล่าสุดก็น่าจะรู้นะครับว่าผมได้ซูก้ามาหนึ่งตัวนะครับก็เลยจะมาจัดตัวนี้ก่อนนะครับเนาะจะไปจัดในโหมดอีเวนต์นะครับความจริงก่อนหน้านี้ผมทำคลิปซูก้าไปแล้วหนึ่งคลิปละผมจัดในโหมด Friend Battle ไงแต่ มันแบบมันเจอแต่บอทเกิดก็เลยแบบเออโหมดนี้เข้ามาพอดีก็เลย ทำคลิปใหม่ขึ้นมานะครับโอเคฮะก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูน้องซูก้ากันเลยดีกว่านะครับ มาตาแรกมาอยู่กับด่านอาราบัสตาเจอโดฟาร์มใหม่ด้วยพอดีนะฮะอีกที่ไม่มีอาคาอินุนะฮะตอนนี้ผมก็ไปเล่นมาบ้างแล้วนะก็อย่างที่บอกว่าทำคลิปไปหนึ่งคลิปแล้วผมว่าข้อดีค่อนข้างดีนะถ้าเวลร้อย boost เต็มอย่างเงี้ยแต่เวลแปดสิบก็มาดูกันว่ามันจะขนาดไหนนะฮะถ้าเจอคนเก่งๆด้วยกันเนี่ย ข้อดีข้อเสียมันมีนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเนาะ ผมอยากได้บ๊อบฟี่ใหม่มากเลยมันเท่อะผมเพชรไม่มีแล้ว
เหมือนแต่โคตรอยากได้ฮะอยากได้โมเดลมันอะมันเท่อะเออเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์อย่างเงี้ยโคตรเท่ฮะเสียดายไม่ได้ครับจะเติม
มันก็ไม่ได้อีกช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็ต้องเก็บเงินกันไว้เนาะช่วงนี้นี่ไม่ได้เปย์เลยนะฮะเป็นสายฟรีแบบฟรีจริงๆจังๆเลยนะฮะ โอเคทำไมไม่ให้กูดึงวะโมเดลน้องค่อนข้างตัวเล็กนะครับสัดส่วนนี่แบบ น่าจะเท่าในอนิเมะเนาะ สัดส่วนประมาณนี้เลยนะครับถือองุ่นหนึ่งถ้วยนะฮะ แน่ซูมไม่ได้นะฮะเกมนี้ตัวนี้ข้อเสียที่ผมไม่ชอบอะอย่างเดียวเลยก็คือตีธรรมดาเนี่ยมันเป็นตัวตีไกลที่ผมว่ามันตีใกล้ไปหน่อยนะฮะ ตัวตีไกลมันน่าจะตีไกลกว่านี้นะความจริงอ่ะ อันนี้คือมันใกล้เกิน มันดอทแล้วโอ้โหเพื่อนโรโคกันไปนะฮะเพื่อนเทพเกิน เรรี่นี่ยืนไม่ได้เลยนะฮะ skill ปล่อยตุ๊กตาเมื่อกี้นี่ผมว่ามันก็เกรียนอยู่นะแต่มันต้องใช้ให้ได้ในบางด่านเนาะด่านแบบนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าด่านเป็นทางแคบอย่างด่านดำด่าน เอ่อเขาเรียกอะไรอะโมเรียอย่างเงี้ยได้อยู่นะฮะมันกิ้ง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 ไปผมว่าเออก็ใช้ง่ายดีนี่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ skill นี่เป็นเคาน์เตอร์นะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูนะฮะชับอ่าเห็นไหมเปลี่ยนศัตรูเป็นของเล่นนะครับ ตอนศัตรูกลายเป็นของเล่นในธงเราเนี่ยสมมติเราจะดึงธงเนี่ยเราสามารถดึงได้นะ เออดึงได้นะฮะโอ้หนวดขาวแบบนี้ตาย แบบนี้มึงตายเอาไม่โดนนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ skill เมื่อกี้ มีทั้งข้อดีข้อเสียโอ้ยเชี่ยทำไมตีธรรมดาไม่โดนวะเมื่อกี้คิดว่าโดนแล้วนะ เชี่ยแปลกมากนะฮะ ความจริงเมื่อกี้น่าจะโดนนะเนาะโอ้โห โอ้เชี่ยมันได้เนื้อกลับไปอีก อือหือมีกันตายหนึ่งครั้งนะครับสำหรับซูก้าเนาะชึบ ออกมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันหิวคิวเรามันก็ไล่เรามาเองนะครับ ชุบ ชุบ อ๋อตีกูตีกูตายอืมเห็นหรือยัง มาเนี่ยต้องใช้ซีเผลอนะฮะ skill นี้โดนไหมนะโดนฮะโดนฮิวฮะ เกรียนครับ skill นี้ ฮิวยาวเลยเนี่ยโอ้ยเรดี้ระวัง เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งไปล่าช็อตเพื่อนดีไหม ตับ ตับช่วยกันตีครับช่วยกันตีโอเคได้จริงๆด้วยฮะก็ช็อตสวยงามนะ <laughs> เก่ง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  โอเค มาปั๊มธงก่อนนะฮะตัวนี้นี่ต้องเป็นมันเป็นสายป้องกันที่มันเป็นป้องกันอารมณ์แบบ support นะครับ แฮนค็อกตัวนั้นได้ถาดใหญ่นะฮะตีมันไม่เข้าเลยเอามันปิวออกจากธงให้ได้ก่อนนะครับเนี่ย ตับโดนไหมเอามันโดนอะไรล้มไปเมื่อกี้ โอ้โห มันได้ถาดใหญ่นะครับเอาผม มือไปโดนใส่นะฮะผมไม่ได้ตั้งใจกดเคาน์เตอร์นะครับ โอ้โห เนี่ยอย่า dodge นะครับเนี่ยเดี๋ยวโรเจอร์มัน dodge หนีเองแล้วเราก็ dodge หนี skill มันนะฮะเพราะเราต้องถ่วงเวลาก็จังหวะเนี้ยชึบ เอาเอาเอามึงหลอกกู dodge โธ่ เดี๋ยวเรามันปาดนะครับเรา dodge ชึบสวยงามเฮ้ยโจโรเจอร์ตีมันไม่ปาดเว้ยเฮ้ย กู dodge ว่าวมาสองทีกันนะฮะ อิช อิช skill ทันไหม ทันอยู่ไหมไม่โอ้ยเพื่อนเอาไปก่อนนะครับโอเคตาแรกชนะสวยงามนะฮะได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ต้องกดอะไรให้ตัวเนี้ยมัน skill play ดีป่ะเออเจ๋งจริงจริงเนี่ยซูก้าก็เป็นตัวที่เกรียนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะครับอ๋ออันนี้น่าจะ bot นะครับเนี่ย แบบนี้ bot แน่ฮะไม่ใช่ bot น่าจะเป็นคนเล่นใหม่เล่นไม่ค่อยเป็นกันเนาะโอเค มาตานี้เป็นด่านอาราบาต้าเหมือนเดิมแต่เป็นอาราบาต้าพายุนะครับ เจอตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแก้ซูก้าเลยนะครับตัวเนี้ยลูฟี่เลยนะสามตัวเนี่ยแก้ซูก้าได้ดีมากนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมอยากสุ่มให้เจออาคาอินุสักตัวทุกคนรู้ไหมครับตัวเนี้ย มันติดไฟท่วมอาคาอินุมันได้เลือด สี่เปอร์เซ็นต์ นะเว้ยเฮ้ย ก็คือติดเหมือนไม่ติดนะครับคือ skill สร้างมาเพื่อแก้อาคาอินุเนาะ ตัวนี้ดีจริงๆเดี๋ยวต้องมีสักตาเดี๋ยวผมจะหาตาที่มันกดเจออาคาอินุก่อนเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ แต่เจอตัวนี้เนี่ยก็อยากให้เจอพอดีเดี๋ยวลองดูว่าเจอไอ้ตัวเนี้ย เล่นยากขนาดไหน เอาใครทักมามาดูน้องคนนี้นี่สแปมข้อความมาเยอะมากนะครับผมว่าจะบล็อกสักวันแล้วเนาะอันนี้พูดจริงๆนะไม่รู้จะส่งมาทำไมนักหนานะฮะจริงๆ โอเค ผมไม่ไปกลางนะครับผมไปกลางผมเจอลูฟี่ผมตายแน่นะฮะ เนี่ยช่องแบบนี้ skill ซูก้าใช้ได้อยู่นะครับเฮ้ยเรรี่ตัวนี้เก่งโอเค โอเคอ่ะ skill support เพื่อนมาหนึ่งทีสิ โดนไหม ไม่โดนนะฮะมันล้มพอดีเนาะกะยากเหมือนกันนะ skill นี้ต้องต้องหัดนะฮะ จุ๊บโอเคกลายเป็นของเล่นไปเนี่ยอ่ะมันกลายเป็นของเล่นไปแล้วสมมติเราดึงธงเนี่ยเราดึงได้นะ มันจะไม่ถือว่ามีศัตรูอยู่ในธงนะครับ แล้วก็เวลาศัตรูตีเราอ่ะมีโอกาสที่ศัตรูจะกลายเป็นของเล่นนะครับไม่ใช่กลายได้จาก skill นี้อย่างเดียวนะ ซูก้าตัวนี้เกรียนจริงๆผมบอกเลย โคตรชอบ เนี่ย skill นี่มันใช้ยากอะสมมติผมใช้ skill นี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเรรี่แม่ง perfect dodge ผมแน่นอนนะฮะต้องให้เพื่อนแม่งเข้าไปก่อนอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องให้เพื่อนเข้าไปก่อนอย่างเงี้ยเออผมก็ใช้ skill ไป ไม่รู้จะโดนไหมนะ โอ้โหโดนหนึ่งตัวเว้ย สวยดึงเพื่อนเดี๋ยวกูดึงเอง เพื่อนใส่โอเคสวยโอเคฮะ ได้ธงกลางกลับมานะฮะเรามีเคาน์เตอร์นะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพายุมาเราค่อยหนีไปทางขวานะฮะ เดี๋ยวปั๊มเกตไว้ก่อนนะฮะ พายุมาแล้วเนี่ยเราก็หนีออกมาเอ้าอ้าวสัตว์เอ้ยโอ้โหผมปกติผมเล่นผมใส่เคสเนาะแต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่เคสอะทำให้มันไปโดนใส่บ่อยครับมือผมอะ โอ้โหไอ้เหี้ยแรงจัดมันติดบูทใช่ไหมเนี่ย โอ้ไปเอาเนื้อเลยเนี่ยไหนๆก็มาถึงบ้านนะฮะเอาเนื้อที่บ้านแม่งเลยนะครับพายุตรงกันตรงนั้นอยู่โอเค ไปนะครับเดี๋ยวติดบูทอยู่ก็ดูโซ่ไปกลางเลยเพื่อนก็นายโอ้โหนายไม่เลือกกลางว่ะเพื่อน เพราะจริงต้องเลือกกันกลางก่อนนะครับ เออหือเนี่ย ตายเจอสองตัวเนี่ยอือหือ โอ้โหตาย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  โอ้โหก็อดอุซบตัวนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ถ้าเป็นใน ranking นี้จังหวะอย่างเมื่อกี้นะครับทุกคนต้องเลือกกันกลางก่อนนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่เพื่อนจะมากันทันนะฮะไม่ต้องกลัว จริงๆอันนี้พูดจริงๆสาระนะฮะ มันไม่ตีเราวะเฮ้ย มันไม่ตีเราวะเฮ้ย อืมตายไปไปก๊อตมึงไปดึงธงกลางสิก๊อต เออมึงไม่ไปกูไปเองรำคาญชิบหายอาหารเอ้ย โอเค กูมาแล้วกูอือหือครับจัดมันดิเออจัดมันดิเพื่อน จัดมันดิเพื่อนจัดมันดิเพื่อน จัดมันดิเพื่อนเออ อุ้ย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 ตายไหมตายไหม เอามันให้ตายโอ้โหแม่งมัน มันติด skill แบบนี้ผมไม่ชอบมากเลยนะฮะ ดึงเพื่อน โอ้โหสวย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  เดี๋ยวกูเคาน์เตอร์รอก็เพื่อนกูเคาน์เตอร์รอก็ กูเคาน์เตอร์รอแล้วโอ้โหเนี่ยสวยงามนะฮะ skill นี่แม่งไม่โดนเลยผมอะ โอ้โหสุดยอดเว้ย โอเคเพื่อนแบกไปนะไอ้ก็ได้ เอ็ม วี พี นะฮะเอ้ยเจ๋งอยู่โอเค เมื่อกี้เห็นยืนยิงอย่างเดียวนะฮะ โอเคครับคะแนน สามพัน นะฮะ ไปต่อกันดีกว่านะครับ โอเคยังอยู่กับด่านอาราบัตต้ากลางคืนนะเดี๋ยวนี้รีวิวตัวไหนนี่ผมจะมีเวลาว่างประมาณช่วงเย็นนะก็มันก็จะเจอด่านนี้ตลอดนะฮะก็จะเบื่อด่านกันหน่อยๆแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนั้นช่วงที่ผมว่างเนาะเย็นอีกหน่อยผมก็ต้องอยู่กับลูกกับเมียนะฮะ โอเคเดี๋ยวมารอดูตี้ดีกว่า เมื่อกี้มัวแต่พูดไม่ได้สังเกตกันนะครับอีกทีมีใครนุไหมเนี่ยอยากโดนติดไฟให้ทุกคนดูครับจริงๆถ้าตาหน้าสูงไม่เจอนี่ผมจะเลือกอัตราที่มีอาไคนุนะครับ ไม่มีว่ะ โอ้โหผมอยากเจออาคาให้ทุกคนจริงๆนะว่ามันติดไฟเผื่อคนยังไม่ได้เห็นไงเผื่อคนรอดูช่องผมไงเออ มันดีจริงๆนะฮะน้อนเนี่ยไปเลยนอน นอนนอนดึงไม่ทันนะครับผมเป็นสายโล่ที่ดึงธงแรกไม่ค่อยทันเพื่อนนะครับ อ่ะ skill เข้าไปหนึ่งทีซิไกลอยู่นะฮะ skill เนี่ยสังเกตดูเนี่ยนะ อ่าโดนหนึ่งตัวอยู่นะโดนตัวอะไรไม่รู้เขาก็ได้หรือเปล่าเมื่อกี้ อือหือ เขาก็ได้มึงอย่าไปจิ้มเพื่อนกู อืม เขาก็ได้เขาก็ได้มันจะไปตรงนู้นแล้วเพื่อน โอ้โห อูรูทแม่ง เอ็ม วี พี เว้ยเข้าไปซ้อนอย่างสวยจังหวะเมื่อกี้ มึงออกมาทำไมเพื่อนเข้าไปแม่งเลยครับเพื่อน ชึบอืมผมไม่มี skill นะฮะ กำลังมี ชึบอืมแต่อันนี้ปล่อยได้พอดีโอเคสวยฮิวฮิวก็ปิวไปโดนสองตัวนะฮะเมื่อกี้ โอ้โห ไม่มีเพื่อนมาซ้อนว่ะ ชึบโอเคสวยโดนไหม โอ้โหมันมันเยอะว่ะสามตัวนี่มันไม่ได้เพื่อนๆ ต้องออกมาก่อนนะฮะอ้าวตรงนี้ปล่อยกันเลยเนี่ย โอ้โหมึงปล่อยกันได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย อือหือ อุ้ยอุ้ย เอ้ยหิวไปอุ้ยโดนกี่ตัวไม่รู้นะเหมือนจะโดนสี่ตัวเลยนะ อืมอืมโรเจอร์ตายเอ้ยอย่าประมาทซูก้านะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะตายเยอะกันนะเพื่อนเอาช่วยกูดึงธงนี้ก่อน ช่วยกูดึงธงนี้ก่อนเพื่อน ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนสวย ชึบอือหือ โอ้โหโดนด่านพายุนี่เล่นยากชิบหายเลยนะฮะจริงๆโอ้ยยาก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  มันตีเราไหมมันไม่ตีเราจุ๊บจุ๊บจุ๊บมันมาตีจังหวะสุดท้ายพอดีโอ้แต่เหมือนแบบ เหมือนเรา skill ขัดอาไคนุไปเลยเมื่อกี้ถ้าไม่โดนเคาน์เตอร์เราจะดีกว่านี้นะฮะ โอคิคุนะครับ โอคิคุนะฮะอืมพวกมึงโดนไป อย่าให้กูฮิวนักใช่ไหม โอคิคุมันเก่งหกสิบวิสุดท้ายว่ะเฮ้ย โอ้โหเชี่ยโอเด้งได้ถาดใหญ่ใครจะเอามันลงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหตีมันไม่ไม่เข้าแล้ว โอ้ย โอ้โห โอ้ยเอ้ยเอ้ย สวย เคาน์เตอร์ ไอ้สัตว์เอ้ยมันไม่ตีเราว่ะมันตีอูรูทพอดีว่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะเฮ้ยธงนั้นจะได้ไหมวะเนี่ย จะไปซ้อนก็กลัวตรงนี้โดนนะฮะโอ้ยแต่เพื่อนได้ว่ะ ยี่สิบวิสุดท้ายละ โอเคเพื่อนมาดึงเดี๋ยวผมจะ skill ขัดตรงนี้นะฮะโอเคผม skill ไปเลย โดนไหม โอ้โหมันยัง dodge กันได้อยู่นะฮะ skill ซูก้านี่น่าจะ dodge ง่ายนะผมว่าผมยังไม่เคยเจอไงแบบเล่นตัวอื่นแล้วเจอซูก้าเนี่ย อือหือกูมีการตายมึงจะทำอะไรกูได้โชโอ้โอ้โอ้อืมสี่วิสุดท้ายเชี่ยทันไหมเนี่ยโอ้ยมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นอยู่ โอเคครับชนะไปนะครับอือหือ เอ็ม วี พี เป็นใครเป็นเราอีกแล้วนะฮะโอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวตาหน้าเราจะเอาตาที่สุ่มเจออาคาอินุว่าเนาะถ้าไม่เจอก็ขอไม่อัดนะครับ โอเค สวยงามมากได้แต้มนะ หมดนี้ได้แต้มน้อยไปหน่อยนะผมว่าโคตรน้อยกว่าผมจะเก็บมาได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห โอเคโอเคฮะสุ่มเจออาคาอินุสักทีนะครับ โอ้โหเล่นไปสองตานะฮะเมื่อกี้ ไม่เจออาคาแต่นี่เจอสักทีเจอดอฟฟี่ด้วยมันต้องอย่างนี้มันต้องเจอแบบอยู่คนละทีมเนี่ยผมชอบ มาจัดมาเลย แต่ตัวนี้ผมว่าก็ยังแพ้ meta เก่าๆอย่างทาฟาก้ารอกับคิดอยู่ดีนะ แต่ก็เกรียนไงเออประเด็นก็คือเกรียน โอเค อืมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปให้อาคาอินุ skill ใส่นะครับเพื่อน
ผมไม่ได้บ้านะแต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะฮะอันนี้เอาจริงๆอยากให้ทุกคนเห็นนะครับ โอ้โห
ๆไปเราพุ่งไปหาอาคาอินุก่อนเลยฮะ ผมอยากให้มัน skill ใส่ผมฮะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าติดไฟเนี่ย ทำอะไรซูก้าไม่ได้นะครับเย็ดไม่พวกมึงไปไกลๆกูจะไปก่อนกูขอโดนก่อนเพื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 ่อน อย่านำหน้ากูกูขอโดนก่อนกูขอโดนก่อนโอ้โหแม่งไม่โดนเว้ย เชี่ยเพื่อนแบบเพื่อนมึงทำอะไรวะเฮ้ย กูนี่อือหือ โอ้โห เนี่ยมันไม่ติดไฟท่วมเลยอะกูนี่ โอ้โหกูอยากติดไฟท่วมอะครับเพื่อนๆ โอ้โหทำร้ายกูได้ลงคอ อืม โอ้อาไคนุแม่งจะตายกันน่ะ โอ้โหเพื่อนแม่งทำได้ลงคอไปบัง skill ผมอะผม ผมไม่เข้าใจอย่างมากนะฮะ เฮ้ยอย่าฆ่าอาคาอย่าฆ่าอาคาผมจะไม่ฆ่าอาคานะผมจะรอให้ไคนุมี skill หนึ่งแล้วซัดใส่ผมนะครับใช้ใส่กูโอ้โหเพื่อน เซ็งนะฮะ หวังว่ามันคงจะรออาคาเกิดนะครับถ้ามันโอ้มันไม่รอ อย่างนี้เราก็ต้องรีบฆ่ามิสเตอร์ทูนะฮะเดี๋ยวทุกคนไม่ได้เห็นกันไปฆ่ามิสเตอร์ทูกันเพื่อนๆ ไปฆ่ามิสเตอร์ทูสิ ฆ่ามิสเตอร์ทู มิสเตอร์ทูนี่มันต้องโดนอย่างนี้ อืมมึงเปลี่ยนเป็นอาคาอินุซะดีๆมึงเปลี่ยนเป็นอาคาอินุซะดีๆมึงเปลี่ยนเป็นอาคาอินุซะดีๆเนี่ยกูจะเอามึงตัวเดียวเลย แน่จริงมึงเปลี่ยนเป็นอาคาอินุเออนั่นแหละนี่เดี๋ยวกูไปดักรอหน้าบ้านเลยนะฮะ เดี๋ยวกูไปดักรอหน้าบ้านเลยนะฮะชึบอืมเนี่ยเออมาเนี่ยอุ้ยอย่าเสือกครับโอ้โหขออภัยในคำหยาบครับแบบ โอ้ประสักเยอะชิบหายนะฮะอาคาอินุ skill ใส่กู skill ใส่กูที่โอ้โหมึงไม่ใช้ skill ใส่กูกันวะเฮ้ย ต้องให้กูทำยังไงเนี่ยฮะ skill ใส่กูทีเพื่อน อาคาอินุเพื่อน โอ้โหอาคาแม่งมัน เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตาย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 แบบเนี้ย skill ใส่กู โอ้โหเคาน์เตอร์ว่าวอือหือ จบแล้วใครนู่ตายอีกนะฮะทุกคนน่าจะไม่ได้เห็นกันนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ไปลองกันเองนะเออผมพยายามแล้วนะฮะ ไม่ได้เลยว่ะ เจออาคาเล่นไม่เป็นอีกนะครับเจอคนขัดขวางอีกมันมันยากนะฮะ อือหืออือหือเออจมห้าศูนย์ไปเลยเพื่อน ไม่รำคาญนะครับ เดี๋ยวผมเฝ้าทงนี้เองเพื่อน อะเชอะ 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 อือหือ ชึบอือหือ กูก็มีเหมือนกันเคาน์เตอร์กูก็มีเหมือนกัน กูก็มีเหมือนกันเคาน์เตอร์อ่ะ อืม อืมกูก็มีเคาน์เตอร์เหมือนกัน โอ้ยมันได้โอ้ยเชี่ยมันได้ โอ้โห อือหือ มันได้มันได้ โอเค ได้ไปหนึ่งตัว น่าจะชนะอยู่นะน่าจะไม่แพ้ครับตอนเนี้ย โอเคชนะไปแต่ เสียใจฮะไม่ได้ติดไฟให้ทุกคนดูนะครับเพื่อนแม่งขัดขวางป่ะโอ้โหโคตรเซ็งเลยอะ เดี๋ยวมาดูอาไคนุกันก่อนคะแนนอย่าเพิ่งดูน่าจะเด้งหรือเปล่า ปกติเขาไม่น่าจะเล่นอาไคนุกันแบบนี้เห็นไหมมันเด้งนะครับ โอ้โห ไม่น่าเด้งเลยเพื่อนกว่าผมจะสุ่มเจออาไคนุแต่ละตานี่มันยากมากเลยนะ เฮ้ยเซ็งว่ะ มาเราอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับขออีกตาหนึ่งฮะ เจออาคานะฮะผมจะเดินเข้าไปหาคาอย่างไวนะตานี้หวังว่าเพื่อนคงไม่มารับ skill แทนนะครับเพื่อนๆ ขอความเข้าใจกูด้วยนะ เอออย่ามารับ skill แทนกูกูขอเถอะ กูอยากติดไฟนะครับ จริงๆมันเอาอาคามา wave แรกไหมเดี๋ยวรอดูก่อน แต่คนส่วนใหญ่เล่นอาคาก็จะมา wave แรกนะฮะ โอเคครับมันมา wave แรกนะครับชื่ออะไร
เนี่ยบีซุยเหรอบียูซีบีซีบูซีบิวซีหรือเปล่าโอเคไม่อ่านละ โอเค มา พวกมึงอย่ามาแย่งรับ skill กู
อย่ามาแย่งรับ skill กูกูจะไปก่อนนะเฮ้ย เดี๋ยวมึงจะไปโดน skill ก่อนกูงั้นเหรอมึงอย่าฮะมึงอย่าครับ กูต้องโดนก่อนนะครับ กูขอโดนก่อนเนี่ยเห็นไหมโอ้ทำไมใช้ skill กันไม่ได้เลยวะพวกมึงอ่ะอ่ะไฟท่วมสิกู โอเคสวยเนี่ยเห็นไหมเห็นเลือดเด้งไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมโอ้โหเนี่ยที่อยากให้ทุกคนทุกเคนพ้องครับทุกคนเห็นอันเนี้ยเลยฮะ อันเนี้ยเลยฮะที่อยากให้เห็นนะครับ โอ้โหไฟท่วมทำอะไรซูก้าจังไม่ได้นะครับผมบอกเลย ชุบโอ้ยไม่โดนสกูแล้วไปเฮ้ยไม่ไม่เป็นของเล่นว่ะ เออเชื่อ เอือกเอือกโอ้โหเจอแต่เข้มๆเว้ยแต่กำนิดทีนี้ มา มามาให้โดนไฟท่วมทีนี้ตายนะครับ เพราะ เอช พี ไม่มีรับไฟท่วมครับ อือ โอ้โห เพื่อนๆเดี๋ยวขอ skill เข้าไปก่อนแล้วก็ไปตายเลยนะฮะโอเค ไม่ได้ฮะไม่โดนสักตัวเลย โอเค เดี๋ยวรอเกิดฮะรอเกิดนะฮะ เราได้อยู่กลางต้นเกมอยู่นี่ใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยลูฟี่ตัวนี้ครับตัวนี้นี่แก้ซูก้าดีจริงๆใครเกลียดซูก้าในแรงนะครับลูฟี่ตัวนี้ช่วยคุณได้นะฮะ หรือว่าเอาเจ้าเสือก็ได้เจ้าเสือบุกถล่มมันนะ เก่งเหมือนกันตัดเลือดฮิวได้เหมือนกันนะ ตัวนี้มันฮิวโหดไง skill แม่งฮิวกับทุก skill อะ ยิ่งมาแก้ตัว meta อีกนะครับ โดนไหม เชี่ยไม่โดน อ้าวไป ไปกดใส่แล้วก่อนเวลาผมไม่ได้ใส่เคสเล่นนี่ผมจะเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหเซ็งไป อืมอืมอืมเนี่ยตีธรรมดามันใกล้ไปหน่อยนะน่าจะทำให้ไหนๆตีไกลก็ทำให้มันตีไกลๆไปเลยเนาะ ไม่เข้าใจทำไมต้องใกล้แบบนี้นะครับเอ้ย อุซบตัวนี้มันยังไงวะก็ปล่อยมันไปนะครับถ้ามันไม่ทำอะไรก็ปล่อยมันไปครับเดินไปหามันมันก็ยิ่งได้ใจนะฮะ น่าจะ auto click หรือเปล่าเนาะ มันจะ auto click เนาะ เพราะโหมดนี้แบบคนที่แบบเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นนี่มันมีเยอะเนาะแบบเก็บคะแนนมันอย่างเงี้ย คนอื่นเขาเล่นเองเนี่ยบางคนใช้โปรแกรมช่วยเล่นเนี่ย ก็จริงอยู่ที่เกมเขาไม่ได้แก้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่แบบเห็นว่าเกมเขาไม่แก้เนี่ย ก็เอาไปใช้กันอย่างเงี้ยมันผมว่ามันไม่ถูกต้องเนาะ อย่างเช่นแบบสมมติคุณเห็นเงินวางอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยไม่ใช่เงินของคุณเนี่ยคุณจะเอาไปเฉยๆเลย อย่าเอากูจะเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอเอ้ยพูดโมโหฮะ อืม กันไว้สามธงเพื่อนๆ กะจะว่าสวยงามโดนไหมเชี่ยไม่ไม่ได้โอ้โหอืมเอ้ยเอ้ยตายไป ต้องอย่างเงี้ยคะแนนโคตรน้อยนะฮะเก้าร้อยกว่าคิดเค หรือว่ามันบั๊กอะหรือว่าคะแนนมันบั๊กมันไม่ขึ้นวะ โอ้โห เอาไฟท่วมใส่พี่สิ สวยอือหือ โอเคคะแนนพันเก้านะฮะโคตรอนาถ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซูก้าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซูก้าเนาะคลิปต่อไปก็จะเป็น doflamingo นะครับขอรีหาก่อนนะครับหรือว่าใครสามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะก็ส่งมาเลยนะครับตอนที่ยังมีอีเวนต์นะเนาะเวลหกสิบก็ได้ครับเพราะผมจะเอาไปแปดสิบในอีเวนต์อยู่ละโอเคครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ